ค่ะ
แผนที่ประเทศไทยภาพรวมเนี่ยนะครับอากาศยังดีอยู่นะใช่ไหม
ยังเย็นๆอยู่บ้าง
สีฟ้าสีเขียวฟ้านี่ดีมากเขียวก็ดีนะครับแล้วก็แต่ว่าพอเมืองใหญ่นี่ก็จะเห็นใช่ไหม
เป็นเหลือง
มีสีส้มกับสีเหลืองอยู่
ค่ะ
นะครับสีส้มทางอีสานนี่จังหวัดเลยป่ะนะช่วงนั้นนะ ใช่ไหม
สูง
หรือถ้าไม่ใช่เลยก็น่าจะมาแถวแถวจังหวัดอะไรเนี่ยพื้นที่ตรงนี้ที่เป็นสีส้มอยู่เห็นไหม นะครับด้านบนนะ แล้วก็ในกรุงเทพมหานครวันนี้นะครับแผนที่อากาศทีนี้ลองไล่ไปดูแผนที่ขอฉบับเต็มเลยนะครับไล่ถัดไปครับ ถัดไปเนี่ยจะเห็นว่าในพื้นที่กทมนะครับถัดไปครับอีกแผ่นหนึ่งนะครับ แผนที่ในกทมเนี่ยกรุงเทพเนี่ยสีนี้จะมีสีส้มเยอะเลย
ค่ะ
นะครับ
ก็ตอนนี้ตรงพื้นที่เราที่เราอยู่นะคะ114
ดินแดงนะ
ใช่พี่ห้วยขวางดินแดง 114
เกินค่ามาตรฐานที่50 นะ
ค่ะ แดงมาเลยส้มออกสีส้มๆ
คือ ที่ดินแดงเนี่ยคือทุกครั้งเลยที่กรุงเทพมีปัญหาเรื่อง PM ดินแดงจะมีทุกครั้งเลย
คือติดอันดับกับเขาด้วยตลอด เพราะว่ามันเป็นถนนที่มันคนสัญจร
ครับ
เยอะค่ะ มีทั้งโทลเวย์ถนนภาคพื้น
ผมว่าอันนี้ทางกรมควบคุมมลพิษหรือว่าทางกรุงเทพมหานครต้องมาค้นหาปัจจัยแล้วนะผมว่านะคือถ้าพื้นที่อื่นเนี่ยถ้ามันมาในลักษณะที่ฟุ้งไปกระจายไปทั่วนี่ก็เข้าใจได้นะแต่นี่มันมาฟุ้งมากองอยู่ที่ดินแดงและทุกครั้งเลยนะ สัปดาห์ก่อนที่เกิดขึ้น3วันเนี่ยนะครับจันทร์อังคารพุธเมื่อสัปดาห์ก่อนนะ
ค่ะ
ดินแดงนี่โดนทั้ง3วันแล้วก็วันนี้มาเริ่มต้นสัปดาห์นี้ในวันศุกร์ใช่ไหม
เอาอีกแล้วนะ ค่ะพี่
ก็เริ่มที่ดินแดงอีกแล้วเหมือนกัน
นี่เริ่มจริงเริ่มเมื่อวานนี้แหละ แต่วันนี้หนักขึ้นเริ่มหนักขึ้นนะคะ
หนักขึ้น
มันเป็นเพราะว่าเรื่องของสภาพอากาศด้วยนะ
ครับ
ความกดอากาศสูงของเราเนี่ยมันเริ่มถอยไป อากาศหนาวมันเริ่มหายไปว่างั้นเถอะนะคะความอุ่นก็เข้ามาแทนที่
ครับ
พออากาศเริ่มอุ่นปุ๊บเนี่ยเมฆมันมา
อืม
ถ้าเกิดดูภาพอากาศเราจะเห็นว่ามีเมฆนะคะ เยอะมากเลย แล้วเมฆเนี่ยมันลอยขึ้นสูง มันก็กักอากาศเอาไว้ค่ะคุณผู้ชม
ครับ
เวลาอากาศร้อนที่มันร้อนอยู่ข้างล่างนะมันเริ่มอุ่นขึ้นมันก็ร้อนขึ้น มันไปไหนไม่ได้ มันก็มาชนเมฆ พอชนเมฆปุ๊บอากาศมันก็ขังตัวค่ะไอ้ฝุ่นละอองอะค่ะพี่
ครอบเลย เป็นฝาชีครอบเลย
มันก็อยู่ตรงนั้นไปไหนไม่ได้นะคะ
อืม ครับ
ก็รอวันที่เมฆมันจะแบบเบาลงนะคะ แล้วก็อากาศเย็นๆจะกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งก็จะมีลมกลับเข้ามา
ฮะ
แล้วเรื่องของฝุ่นนะก็จะเบาลงด้วยนะคะตอนนี้เราทำได้เพียงแค่
ครับ
ดูแลตนเอง